สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆ ในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาบอกมากล่าวกันว่าใคร หรือว่าลัคนาราศีใดที่ติดอันดับนะคะเป็นหกลัคนาราศีที่มีเกณฑ์เฮงรวยปัง รับทรัพย์รับโชคในวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ และเหมือนเช่นเคยนะคะ เราจะไม่ได้จัดอันดับค่ะ ว่าใครอันดับหนึ่ง ใครอันดับสอง หรือใครอันดับสามค่ะ เราก็จะยกมาและอธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ทำไมคุณถึงติดโผเป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่จะมีโอกาสรับทรัพย์รับโชคค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะ ดาวพระจันทร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะ ในขณะนี้ดาวพระจันทร์นะคะ จะโคจรเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ และได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค ดาวลาภะใหญ่เล็งลัคนาราศีเกิด นั่นหมายความว่าโชคลาภใหญ่ก็จะส่งตรงมาถึงตัวคุณนั่นเองค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคสามารถนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนเพศหญิง เพศแม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวหรือคุณแม่เอง คุณป้าคุณน้านำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ หรือบุคคลเหล่านี้อาจจะคอยเกื้อกูลสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีก็ได้ เพราะดาวพระจันทร์เป็นดาวตัวแทนของคนเพศหญิงค่ะ และได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคก็ยิ่งตอกย้ำว่าคนเพศหญิงจะสนับสนุนจะช่วยเหลือชาวลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ ชาวกันย์นะคะในช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคค่ะ เป็นช่วงที่คุณจะมีเซนส์ค่ะ มีลางสังหรณ์นะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะที่ฝันดีฝันแม่น หรือชาวกันย์บางคนก็จะเป็นลักษณะที่ทำบุญขึ้น นะคะ ไปทำบุญไปมูเตลูที่ไหนตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญ ตัวเลขที่คุณถวายเงินทำบุญ หรือตัวเลขจากก้านธูป ตัวเลขที่คุณไปเจอในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ อย่างเนี้ยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันนั้นจะมีเซนส์ มีลางสังหรณ์ หรือเป็นช่วงที่มันเหมือนมีอะไรมาตะหงิดตะหงิด เหมือนมีอะไรมาดลบันดาลใจ หรือเป็นช่วงที่คุณฝันดีฝันแม่น หรือเป็นช่วงที่คุณฝันแปลกๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะต้องบอกเลยว่าระยะนี้เนี่ยเซนส์ของชาวกันค่อนข้างที่จะแม่น ค่อนข้างที่จะชัดเจนด้วย และไม่ใช่เซนส์แค่เรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไร เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องการดำเนินชีวิต พยายามใช้เซนส์ของตัวเองให้มากค่ะ มันมีเกณฑ์ที่จะนำพาตัวคุณให้ตัดสินใจถูก ให้ตัดสินใจไปสู่สิ่งที่ดีนั่นเองนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ